สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเกิดวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 ค่ะ เป็นเลขของดาวพระเกตนะคะ คือความที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ เพราะนั้นลักษณะของ ความมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยเราก็ต้องประพฤติตนนะคะให้อยู่ในศีลในธรรมจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้นะคะถ้าเกิดว่าคนเกิดวันที่ 9 มีบททดสอบจิตใจที่เราสอบไม่ผ่านนะคะเราไปอยู่ในสิ่งที่เป็นอบายนะคะหรือว่านำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองค่ะไปคบคนพาลนะคะไปเจอผิดเข้าอะค่ะเลข 9 กลับเป็นเลข 6 ชีวิตตลกนะคะจากสูงสุดเนี่ยลงไปดิ่งได้เหมือนกันเขาจะสอนให้เห็นทุกข์เพื่อเข้าทางธรรมนะคะการงานของคนวันที่ 9 นะคะเหมาะสำหรับคนที่งานที่นะคะเกี่ยวกับนักปราชญ์นะคะงานศาสนางานจิตวิทยาค่ะงานสังคมสงเคราะห์งานเกี่ยวกับวัตถุมงคลสังฆภัณฑ์ก็ได้นะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างประเทศชาวต่างชาติงานวิทยาศาสตร์ต่างๆงานคิดค้นงานประดิษฐ์กลุ่มเทคโนโลยีต่างๆนะคะด้านพลังงานหรือไฟฟ้าที่ทันสมัยล้ำยุคก็เป็นเหมาะกับคนวันที่ 9 ได้นะคะทางด้านการเงินค่ะคนวันที่ 9 ก็จะมีการเงินที่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะตั้งแต่เด็กนะคะมักจะมีมรดกตกทอดนะคะจากบรรพบุรุษนะคะส่งมาให้เราได้ใช้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนชอบช่วยเหลือคนอื่นอาจจะแบ่งปันเงินนะคะให้กับคนอื่นนะคะได้เยอะเพราะฉะนั้นยิ่งเรายิ่งแบ่งปันเรายิ่งจะได้นะคะคนวันที่ 9 ค่ะมันจะทำให้บั้นปลายของเรานะคะมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงสุขสบายนะคะทางด้านความรักค่ะส่วนมากคนวันที่ 9 น่ะอาจจะไม่ได้ค่อยได้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคะอย่างที่กล่าวไว้เมื่อต้นว่าเขาให้เกิดมาเพื่อให้เจอทุกข์เพื่อเข้าทางธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในศีลในธรรมนะคะคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันมันจะเดินไปได้ด้วยกันอย่างเหมาะสมนะคะลักษณะของคนวันที่ 9 ถ้าเกิดว่ามีคู่รักเข้ามาเนี่ยสามารถจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยในการพิจารณาให้ด้วยนะคะสุขภาพค่ะให้ระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศนะคะไซนัสจมูกอักเสบหรือพวกแพ้อาหารแพ้อากาศฝุ่นต่างๆค่ะรวมถึงการผื่นคันผิวหนังอักเสบติดเชื้อไวรัสก็จะเป็นจุดอ่อนของคนที่เกิดวันที่ 9 ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะคนที่ 9เป็นเลขดีเลขสวยงามค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถ้าเกิดเดินชีวิตอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติถูกต้องนะคะชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จแน่นอนจ้า สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิตเบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคลหรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจนกับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะสวัสดีค่ะ